กรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอิหร่านเข้าพบหารือผู้นำซีเรีย เห็นชอบร่วมมือต้านมาตรการคว่ำบาตรของโลกตะวันตก อิหร่านให้คำมั่นช่วยหาทางออกทางการเมืองเพื่อให้ตุรกียุติปฏิบัติการโจมตีกองกำลังชาวเคิร์ดในพื้นที่ทางเหนือของซีเรีย โดยบาชาอัลอัสซัส ประธานาธิบดีของซีเรียให้การต้อนรับและหารือกับฮอสเซนอามี อับดอลเลาะเฮียน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอิหร่าน ผู้มาเยือนที่กรุงดามัสกัสของซีเรีย เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์เพื่อต้านทานมาตรการคว่ำบาตรจากโลกตะวันตก ล่าสุด TNN World Post ระบุว่านับตั้งแต่เกิดวิกฤตซีเรียสหรัฐได้ปลุกปั่นสถานการณ์ในประเทศตะวันออกกลางและบ่อนทำลายกระบวนการฟื้นฟูบูรณภาพแห่งดินแดนของรัฐบาลซีเรีย ขณะเดียวกันกองทัพสหรัฐเข้ามาปฏิบัติการในซีเรียโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และกองกำลังติดอาวุธฝ่ายกบฏที่ฝักใฝ่อเมริกาก็ให้การสนับสนุนสหรัฐปล้นทรัพยากรน้ำมันของซีเรีย สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของซีเรีย ตั้งแต่ปี 2015 สหรัฐส่งทหารเข้ามาประจำการในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย โดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลซีเรีย และเดินหน้าสูบน้ำมันของซีเรียอย่างต่อเนื่อง ปี 2021 กำลังการผลิตน้ำมันรายวันของซีเรียอยู่ที่วันละประมาณ 85,900 บาร์เรล ซึ่งในจำนวนดังกล่าวได้ถูกสหรัฐและกบฏขโมยน้ำมันไป 70,000 บาร์เรล ทำให้เหลือน้ำมันหมุนเวียนในตลาดซีเรียไม่ถึง 16,000 บาร์เรล ทำให้ซีเรียและรัสเซียออกมาประณามสหรัฐหลายครั้งที่ขโมยน้ำมันซีเรีย กระทรวงต่างประเทศซีเรียแถลงว่าสหรัฐปล้นทรัพยากรของประเทศอื่นด้วยการใช้กำลัง ซึ่งเป็นการกระทำของโจรสลัด ส่วนรัสเซียกล่าวหาสหรัฐส่งทหารเข้าซีเรียเพื่อควบคุมบ่อน้ำมัน ซึ่งเป็นการกระทำของโจรผู้ร้าย ขณะที่ประชาชนชาวซีเรียประณามสหรัฐที่ขโมยน้ำมันซีเรียซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุลต่านอาลีชาวจังหวัดอัลอาซากาทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรียกล่าวว่าสหรัฐปล้นน้ำมันและข้าวสาลีทุกวัน ส่วนมูฮัมหมัดจาซาเยลีบอกว่าสหรัฐขโมยน้ำมันและอาหารรวมถึงทรัพยากรทั้งหมดของซีเรียและปล่อยให้ชาวซีเรียหิวโหยทั้งวัน อย่างไรก็ตามชาวซีเรียจำนวนมากมองว่าสหรัฐเป็นต้นเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจซีเรียเสียหายอย่างหนักจากการส่งทหารเข้ามาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและสนับสนุนกองกำลังติดอาวุธตลอดจนคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจระยะยาวทำให้เกิดวิกฤตด้านมนุษยธรรมในซีเรีย